สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสมเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้า บาท ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เป็นเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญที่หายากมากๆ อันดับที่สามเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ผลิตน้อยหายากนะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่สองร้อยเก้าแสนสามพันเหรียญนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ สองร้อย เก้าแสนสามพันเหรียญนะคะ เป็นเหรียญติดอันดับที่สามของเหรียญหายาก ผลิตน้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันดับที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะ วันนี้พี่จอยก็มาพูดถึง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเหรียญที่เราพบเจอได้ ในชีวิตประจำวันเวลาเราไปตลาดเพื่อนๆลองสังเกตดูค่ะ ดู เหรียญที่เราได้รับทอนมาเป็นเงินทอนเงิน ที่เราใช้จ่ายนะคะ โปรดสังเกตดูด้วยนะคะว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะอยู่ในมือเราหรือเปล่า ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เรามาดูข้อมูลของด้านหน้าของเหรียญตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้าย ส่งฉลองพระองค์คลุย ด้านซ้ายมือก็เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามือก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ก็พบเจอนะคะเหรียญแบบนี้แต่ว่า ปีพศ เราต้องสังเกตนะคะ ตรงที่ปีพศ ถ้าพบเจอปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าอนาคตสดใสแน่นอน ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลยทีเดียว สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะคะ ถ้าเป็น เหรียญ ยู เอ็น ซี หรือว่าเหรียญไม่เคยผ่านการใช้งานก็หลักร้อยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเหรียญปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยเคยบอกเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อเราจะทำกำไร อ่า ในอนาคต ก็ได้ ออมวันนี้เพื่อให้ เป็นมรดกตกทอดไว้กับลูกหลานก็ดีนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็ อยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้นะคะ ลำดับต่างๆของเหรียญนะคะ ที่ มีราคา วันนี้ก็อย่างที่บอก เป็นเหรียญห้าบาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน เป็นของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ติดลำดับที่สามหายาก จำนวนการผลิตก็น้อยนะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่สองร้อยเก้าแสนสามพันเหรียญนะคะ ถือว่า ไม่มากนะคะ แต่ว่า ก็มี ใช้จ่ายหมุนเวียนถ้าหากพบเจอนะคะ แต่ก็ยากมากๆเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ที่ นักสะสมซะมากกว่านะคะ ที่เก็บไว้ สำหรับพี่จอยก็ไม่รู้ว่าพี่จอยก็เก็บเก็บเก็บนะคะ ไม่รู้ว่าเก็บไว้กี่เหรียญนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้แยกนะคะ เก็บทุกอย่างที่เป็น ในหลวงรเก้า ส่วนมากพี่จอยจะเก็บนอกจากพศที่ ผลิตออกมาเยอะมากไม่ติดลำดับ พี่จอยก็จะไม่เก็บนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆมีกำลังพอที่จะเก็บ เก็บ วันนี้เรามีกินมีใช้นะคะ มีสิบบาทเก็บหนึ่งบาทก็จะสะสมไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะ ได้ออม กับเขาเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องออมเงินหมื่นเงินแสนนะคะ ออมวันละบาท หนึ่งเดือนก็สามสิบบาทแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เขาบอกว่ามีสลึงพึงไปจบให้ครบบาทนะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะ เรา ไม่ได้มีมากมาย เราไม่ได้มีต้นทุน มาก่อน เราก็ต้องเก็บนะคะ แต่ถ้าจะเก็บก็แนะนำให้เพื่อนๆเก็บ เหรียญที่ ติดลำดับแล้วก็ เป็นเหรียญที่หายาก อนาคตจะสดใสแน่นอนนะคะ มีการซื้อขายกัน เกินหน้าเหรียญ ณ ตอนนี้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เกินหน้าเหรียญไปแล้ว มีการซื้อขายกัน ห้าสิบ บาทถึง หกสิบ บาทประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ที่ชอบสะสมก็ลองสังเกตดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ